ซ้ำหมายเดิมกับการตกปลาสร้อยนกเขากันค่ะทุกคน จริงๆแล้ววันนี้พวกเราตั้งใจจะมานั่งปิกนิกกินส้มตำกันริมน้ำค่ะ นั่งชมวิวก็รู้สึกคันไม้คันมือก็ขอหย่อนเบ็ดสักหน่อยค่ะ วันนี้มีพี่ชายกับพี่สาวมาตกปลาด้วย ส่วนแม่นะเด้อคะก็ไปตกอยู่อีกฝั่งนะคะ แล้วก็ได้ปลานำไปแล้วหลายตัวเลยค่ะ และพี่ชายก็ตกได้ปลาสร้อยนกเขาค่ะ แกบอกว่าเพิ่งเคยเห็นปลาชนิดนี้เลย ส่วนแม่ก็ย้ายมาตกเป็นเพื่อนใกล้ ๆ กันค่ะ แม่บอกว่าถ้าตกตรงนี้จะได้ปลาตัวเล็กๆนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ขอหย่อนตรงนี้ก่อนเผื่อจะฟลุกได้ปลาใหญ่กับเขาบ้างค่ะทุกคน แอนก็ได้ปลาตัวเล็กๆ จริง ๆ ด้วยค่ะทุกคนวันนี้ไม่ค่อยมีช็อตวัดปลาเท่าไหร่นะคะ เพราะแม่ไปตกอยู่อีกฝั่งค่ะ และนี่ก็คือผลงานตกปลาสร้อยนกเขาฝีมือแม่ค่ะ ตัวใหญ่ ๆ เต็มกระติกกันไปเลย เดี๋ยวเอาไปเทใส่ถุงตาข่ายค่ะ นี่เลยค่ะ ฝีมือแม่ล้วนๆเลยค่ะทุกคน แม่บอกว่าปลาที่ได้จะเอาไปทำปลาส้มไว้แอนขึ้นไปกินค่ะ